ครับ สวัสดีครับ ผมร้านสุนามินะครับ คันนี้เป็น filano นะครับ grand filano ตัวใหม่นะครับ สวยงามมากนะครับ เอามาใส่กันล้ม อันนี้ระบบไฟเราก็ใส่เยอะนะครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟรุ่นใหม่สว่างมากนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง เป็นสีเทานะครับ เทาตัวนี้เทาเงาสวยครับ รุ่นใหม่ของเราก็ทำให้มันล้อกับบังโคลนนะครับ มันจะอิสระนะ มันจะไม่ได้ไปด้วยกันนะครับ การใช้งานจะมีความคงทนสูงกว่ารุ่นแรก ๆ ที่เราทำขึ้นมานะครับ แล้วก็ smooth กว่าขับง่ายกว่านะครับ แล้วก็ถอดง่ายนะครับ มีกุญแจถอดตัวกันล้มให้ด้วยนะครับ ถอดง่าย ๆเลยนะครับ ถอดสลักตัวเดียวนะครับ จะออกได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะถอดให้ดูนะครับ ตัวตะแกรงตัวนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับ ตะแกรงตัวนี้นะฮะ เราสามารถเอาลังวางได้เลยนะครับ สวยงามสแตนเลสนะครับ อย่างดีเลย โอเคครับผม เดี๋ยวผมเช็คไฟให้ดูนะครับ ไฟตัวนี้จะเป็นไฟตัวใหม่นะครับ ที่เราใส่นะครับ ตัวกันล้มของเราจะใช้ไฟตัวใหม่นะครับ มาใส่ ตัวนี้เป็นไฟ LED ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ สวยงามมากอลองเปิดที่ไหนนะครับเวลาขึ้น มันก็จะกระพริบนิดนึงนะครับ แล้วก็หยุดนิ่งนะฮะอย่างสวยงามนะฮะเบรกมีไฟเตือนด้วยนะครับเบรกนะฮะแล้วก็นิ่งนะครับไฟเลี้ยวนะมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ เราติดตั้งไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ อย่างสวยงามเลยนะฮะชัดเจนนะฮะไฟหน้า ตรงบังโคลนก็เป็นไฟเรือนะครับ อย่างชัดเจน สวยเลยนะครับคันนี้สีเทาเทาเงาตัดดำตรงข้างหลังสองดวงนี้เป็นไฟทับทิมนะครับ อย่างชัดเจนเลยอะลองเบรกสิโอ้โหอย่างแรงเลยนะครับ อย่างชัดเจนลูกค้าต้องการนะครับ ให้ใส่ตะกร้าให้แต่งไฟใส่นะครับ อย่างสวยงาม รุ่นใหม่เราจะใส่ไฟแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตะแกรงนี่ต้องสั่งนะครับ ลูกค้าจะสั่งเพิ่มก็เราก็ทำให้ได้นะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ลองคุยกันนะครับสุนามินะครับ 0870854576 ช่างตั้มสวัสดีครับ